กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สิผู้ทุกคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เปิดมาก็เจอกัน ครั้งแรกว่าซั่นไอ้อุ่นกับแม่บ่าวตาย
มา อันมาบ้านน้องนัดมายามเพิ่นก็เลยพ่อแม่เจ้เพิ่นมา
เฮาน่ะบ่ได้จักว่าเขาเจ้าสิมาพี่น้อง อันเห็นน่ะนั่งนัดกันลงคลิป ว่าพารถล้มเมื่อวาน หาก็ลงคลิปมื้อเช้านี่เนาะ แล้วเห็นแล้วโอ้ยกูสิไปจอบร้านสาวกูก่อน หากบ่ได้มาน่ะก็ทักหาเขาคุมื้อเด้อพี่น้องทักหากัน ก็คือเห็นแล้วก็บ่ได้คอยมาเนาะกับตัวเองก็บ่อยากสบายปานใดกับแล้วก็ถ่ายคลิปผู้เดียวไปแถวหมู่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันนี่เป็นครั้งแรกของเอ้ยอุ้ยถามเอ้ยอุ้ยว่าเอ้ยอุ้ยเป็นแนวทาง ไกลนะ
ว่าไง
ทั้งไกลทั้งหลุมว่าซั่นแน่เป็นจั่งใดแล้วเป็นขี่รถอีแตกมันได้พี่น้องรถไถ ปูนขั้นผู้พี่น้อง อ่าขั้นสีเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นคันสิผ้าเด้อ เพิ่นมาอัน ไอ้เรื่องแล้วก็ มีผัวเอ้ยอุ้ยผัวเอ้ยอุ้ยน่ะสิมานอนเลยแล้วบ่
มาเฮ็ดเวียกนำกันกับ
แล้วก็อ้ายผู้หนึงนะผู้ใดอ้ายผู้หนึง
บ่ เรื่อง
เอาล่ะน้องเคย
บ่ละ
พี่น้องเออแปลว่าสามคนเนาะ
น้องเคยจะน้องเคย แม่นจีถึงว่าตาย
ที่ทั้งบ่าวตายพี่น้องเพิ่นสิเพิ่นน่ะสิมานอนเฮ็ดเรือนนางสนี แล้วบ่าวตายน่ะสิขับรถไถน่ะมื้อแลงสิขับรถไถมาส่งไอ้อุ้ย กับแม่บ่าวตายนี่มื้ออะไรบ่าวตายนี่ขี่รถจักรลงมาอีก
อืม
สิมาก่อตารางนี่แหละพี่น้องนี่ให้นางสนีนี่ ก็ ก่อแล้วเพิ่นก็พาก่อแล้วก็สิกลับมาเฮ็ดนาแซงบัดนี้ว่าซั่น
เฮ็ดนาอีกซะก่อน
อืมปีนี้น้ำบ่ท่วมจบดีเนาะ
แม่น
ถ้าแม่นเฮ็ดกาเนาะ
คือว่าโอ้ได้แม่เจ้เอ้ยว่าบ่ถูกมันก็รีบแต่ก็ได้เถื่อเนาะ
อืม
เพิ่นก็ได้แนวมาฝากได้พี่น้องบ่ได้มามือใดง่ายมามือเปล่าอีกจ้ะ
บ่ท่วมหลาย
ได้แนวมาฝาก มันแซงพี่น้องแนวแซ่บหากินง่ายเด้อพี่น้องทางเฮามันบ่ได้มีเด้อ หั่น มันแซงหัวบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย คุณน่ะผม เฮ็ดหวานน่ะแซ่บมันแซงนะ อืมมาแต่งหัวใหญ่เลยเนาะ
บ่มีแนวมาฝากก็เลยไปคุดมันแทงมาฝากแม่เจ้
หากัน ไปแล้วก็คนแนวฝากให้มาคนแนวฝากแนวมาฝากอีกโอ้พี่น้องเอ้ยเฮาน่ะมื้อนะเฮาไปเฮาบอกเพิ่นเฮาไปหาหมอเด้เฮาไปกับพอดีแท็กก็ไปกับแม่ม่านนะพี่น้องก็เลยบ่ได้เว กับอันงัวบ่มีผู้ได้เบิ่งมื้อนั้นบ่ได้แวเพิ่น มีแต่นางนัดนางสนีแม่แก้มบุ๋มเพิ่นแวเนาะ ก็ย้านเพิ่นจมน้ำลังอยู่
คุณยายกับทองน้ำลังอยู่ไผหาไผทาว่ะ
เห็นซ่ องยางหลังอยู่ เอาก็สิเอามือเฮ็ดหวานพี่น้องเอ้ย
น้องดิวว่า แม่เจ้ว่าน้องดิวว่าน้องดิวห้องแม่เจ้น้องดิว
อ่าเฮาก็ซ่องนำอยู่แหละ <coughs> กับมื้อนั่นน่ะแดดแห้งแห้งเนาะ
แม่น
มื้อนี้นะซุเพิ่นขี่รถอีแตนมาก็อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย บ่แดด ลมแล้วก็คึบ
อยากให้เพิ่นมาก่อให้มันแล้วไปนี่แล้วเฮือนพ่อใหญ่เพิ่นนี่
ไกลบ่นาเพิ่นน่ะ
เอ๊ะผ้าป่าแค่เห็นป่าอะไรแต่ผ้าป่าไปกับแม่โลดเทียง
เออ เออก็ดีเลยเขาไปนอนอยู่เมื่อนา
ใกล้ๆนี่นะ
เขาใจสบายเขา
สบาย
สุเพิ่นสิว่า
อยู่ตามภาษาเขาแหละ
เว้ากันว่าสิไปนอนอยู่เถียงนาว่าซั่นพี่น้อง กอกก็มีไผผ้าก็มีบ่มีแต่ห้องน้ำพี่น้องก็บ่ยากดอกเนาะนั่นเนาะ
<laughs> อืมบ่ยากดอก
แค่ว่ามีไผผ้าก็มีน้ำอาบเนาะ อยู่แต่หันมานี่ซุเฮาอยู่แต่พี่เนาะก็ยังอยู่อันใดห้องน้ำก็ยังอยู่ได้ เฮาก็ยังหาก็เฮ็ดปีนี้ได้ห้องห้องน้ำหน้าเฮาน่ะเมื่อกี้ก็บ่มีคือกัน เฮาก็เฮ็ดปีนี้
โซเลกันอยู่พี่น้องเอ้ยโซเลกันบ่อนสินอน อันก่อนสิมาหากะดีมึงสินอนอยู่ไสกูสินอนอยู่ไสเว้ากันอยู่
เพิ่นมามาจอบลูกไผ่เลยได้พี่น้องลูกไผ่รถล้มมันเพิ่นมายามลูกไผ่เลย
บ่าว อืม บ่าวตายว่ากูจะให้ชูนอนอยู่เที่ยตารางเล้าว่า
<laughs>
อันบ่าวอันนั้นอันบ่าวลาวัดว่าคอยสินอนอยู่ไห้หน้าผู้ก็ได้ดอกข่อยว่าอ้าวว่าเฮือนหลังบักใหญ่สิพากันไปนอนเพียงว่าเว้าหยอกกันอยู่เพิ่นว่า
อืม ก็ใหญ่ลีรอได้เฮือนก็ได้
เรือนโหลสำหรับภาษาเนาะภาษาอ่อน
โหพี่น้อง เอ้ย เอ้ยพี่ออน
โอ้ยเพิ่นบ่เคยได้เพิ่นก็จะอ้อนยายอุ้ยค่ะ
สะออนเลย เพื่อนเฮากันยังบ่ได้บ่ได้ซ้ำเพื่อนแม่เลยจำได้
เพิ่นแม่นางเนยกาแล้ว
เพื่อนเฮาน่ะ มันสิหลังต่ำๆอ่า อ่าสามห้องทางในนะเฮาต่อหน้าต่อหลังเอามันสิต่ำๆปวกกินเลยได้เฮือนเฮาน่ะ
เรือนใหม่นะ
อืออัน
เออ
เสาไม้แล้วเทคานน่ะเทเทคุ้งคุ้งที่ดินมันละขึ้น
เออ
ขึ้นในเสาน่ะขึ้นกลางเสาเลย
เออมันจะต้อง
หักก็สิอยู่ได้เฮิงอยู่ดอก
วาง
กับห่านเฮาเห็นห่านค้าออกมา
เออ
อันสองห้องสามห้องห่านค้าเฮานี่ก็ได้
ลูกสาว
ถ้ามี
สะออนอยู่
คอยจง
โอกาสอยู่ดีไม่แห้งเทื่อหน้าก็ให้บ่าวตายพาไปเจาะไปเยี่ยมไปยามพี่น้องเอ้ย
แล้วเนาะ
ใจอยู่ ไปหน่อยผู้แหละถ้าเบิ่งวัดอันบัดเดือนหาเด้อที่รอใหญ่ๆที่รอเซ่ใหญ่ๆได้กินก่อนบ้านนั้นเมเจ้เลยกับบ้านนั้นแม่ชะนีได้ที่รอบ้านจุข่อยหันเดือนหาเป็นปงปีกเบิดแล้ว
<laughs> โดย มันก็มันแล้วเนาะจิหล่อเซ่เนาะ
แม่น
อืมอยากเรียกว่าอะไรก็ได้
เดือนสามเดือนสี่ก็ไปคุดแล้วจิรอน้อย
เดือนสามเดือนสี่
อืม
เออ
โตซ้ำนิ้วก้อยซ้ำอันนี้นี่แหละ
อืม
มันบ่ได้มีปีกกันเด้
ที่รออยู่เซมันโตใหญ่นะ
หนักตัวใหญ่เลย
อืมอืมเดี๋ยวสิชวนเขาไปกัน อยู่ดีไม่แห้งกันว่างก็ได้
ทางแห้งก้อนสิชวนไปขุดมัน
แต่อันใหม่อันสร้างไพ่สารไทยใหม่ได้พี่น้องมาเฮ็ดอันนี้ก็มาเฮ็ดลังลาด
แก ย่าน ย่านอันย่านมันไปเกาะรถเจ้ากาคอยแน่คอยแน่อยู่
เบิ่ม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 เข้ามา
ว่าทางหอทางกูยากก็แห้งเอาว่าจัด โอ้ยว่ะ
เออ ของสุเฮามาสุเฮาเพิ่นบ่ได้มาทางนี้ได้บ่ได้มาทางอันหัวน้ำสางได้สุเฮา ลัดเข้าอันบ้านนาสารลางเทื่อก็ลัดมาอันบ้านอันคำสีดา
เออ บ้านดงตูนพี่
ลัดมาสะดงกงโตน
เออ
อืม
มาเที่ยวนะเพราะว่าทางนี้มันเป็นคุ้มแห้ง
อ่าถ้าเขาเกตน้ำเลยได้เขาทมน้ำเลยได้
แน่ก็ดีแหละ
หนทางอะ
บริเป็นคุ้มพระได้แถวทำเสือแถวบ้านอันนี้
มีแต่อยู่อันนั้นพุ่นเนาะ
อืม ถามเสือ
บ้านกระดานนะเขาก็เกตแล้ว ก็บอก
กับอัน
ที่บ้านห้วยทรายเนาะ
อืมต่อมานี่แหละ
อันทางยาบ้านอันนั้น
กับทางนะมันก็อันทางทางถามเทือมันก็อยากเปี่ยวแน่เนาะ
อืมมันเป็นตาย้าน
คือเฮาก็เลยเป็นมีแต่ผู้หญิงหั้นนะก็เลยไปทางคนเที่ยวดุๆอะนะพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
อืม ถามเสือไปตาไปตาญาติแม่นมีป่าหลายทางนี้บ่ใครแน่มีเพื่อนคนจังจะเฮาเที่ยว
มันอันนั้นในป่าหลายเนาะ แต่ข้าวถ้าตายมาแบกเขาไอ้โฮงซีใหญ่โฮงซียอดอ้อยแต่เพิ่นตั้งทะบิทุกข่อยก็มาคือกันมาเฮาก็คืนมาหาทุกคน
อืม
ตั้งเถื่อทุกคนจากเมื่อก็มาเอา
อืมลูกหายซุ
มันได้เอื้อยนะเอา
มาผัดปั๊บอันเข้าหน้าซะนี่พี่น้องปั่นเขามาแต่หน้าถงตัวเฮาไปถ่ายคลิปมื้อเนี่ยพี่น้องปั่นมาเลยโอ้เขาเจ้าย่อเต็มอยู่เหล่าผู้พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเฮ็ดกินอยู่เทิงในครัวผู้พี่น้องเอ้ยพูน โอ้พี่น้อง หากันแยกกันตะกี้นี่ตะกี้กันนั่งเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยหากันแยกกันไปตะกี้นี่ล่ะ เป็นหยังเป็นหยังลูก
เพิ่นสิเมื่อและอันนี้ นางคำเพิ่นสิเมื่อแล้วบ่
อืมใช่แล้วแหละ ใช่คือเมื่อแล้วแหละ
อืม
เดี๋ยวเพื่อนก็ยังอยู่แต่สามสี่พระองค์เขาเนี่ยแหละ น้องแม่น้องอันเนยก็สิแยกครัวอะไรว่าซั่น
เออ
ก็คือเฮาว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะอัน ว่าเรื่องไปบ้านโนนสูงที่จริงเฮาก็ไปคุมื้อมื้อหนึ่งสามสี่เทื่อไปน่ะก็แว่แล้วก็เว้ากันแล้วก็ไปทางใหม่ไปไผไปมัน เอฟ ซี เพิ่นถามหาเพิ่นเป็นห่วงเนาะพี่น้องเป็นหยังคือบ่ไปแว่โนนสูงคือบ่ไปถ่ายคลิปอยู่โนนสูงโนนสูงกันหลายๆคนถ่ายคลิปเนาะพี่น้องก็คือเขาว่าแหละเนาะ มื้อเช้านี่ก็ไปแล้วไปเห็นแต่หัวหน้านั่งอยู่ในเตียงเอิ้นใส่เพิ่นเป็นเกลือไก่อยู่ <coughs> เขาเฮ็ดกินหยังก็ ปลานะ
จากเด็ก ที่เราเห็นเป็นปลาจะไปได้ก็จะไป
เพิ่นมากันอ่าหน้าเบาตายก็มาพี่น้องเอ้ย แต่สิลบมานะซุมเจ้านี่บ่
ไม่น่าแหละ
อืมเพิ่นอยากมาเบิ่งซื่อๆอืมๆๆเมียเพิ่นบ่อยากมานะอีกบ่
เมียเพิ่นเพิ่นเมื่ออันตะกี้ว่าพอหักตาตายหาที่เอาหล่นหุ่นได้มาตาตาย ไม้ตอกของตาก็สิใส่พระเจ้าเพิ่นว่ายา
อืม
ขี่รถไถแหละเพิ่นว่า
อืมอืมอืมก็แม่นแหละเนาะ
อืมของเพิ่นใช่มันลมมันเหลืองของเพิ่น
ที่สุดท้ายมันจังวิวดี
<laughs> เอากับบ่มีว่าเอาก็ขี่รถไถเฮานี่แหละว่าไปขี่เขา
เอาพี่น้องเนาะ อืม โอ้พี่น้องโอ้ยายจื่นเฮ็ดกินอยู่เทิงโอ้ โอ้เป็นได ย่อขึ้นแล้วแหละ อืมสามสามรถไทยพี่น้องเอ้ยจะเพิ่นแก่มา โอ้โอ้ยอุ้ยกะ อ่าเขาเจ้ากะสิได้แยกทางกันอยู่แล้วเนาะหาเงินหาค้ำพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดสงสารเราอยู่ เราก็สิกลับมาอยู่กับลูกว่านี่กะ บ่แลจักจักมื้อเป็นทิศผมยังเนาะสิได้เมื่อเนาะ
ก็ตามแล้วถ้าได้มือก็อยู่นี่แล้วมันน่ะน้อมและมันอันน่ะแม่น
อืม อยู่ไป อยู่ใช้กับคะแนนอยู่ดีมีแห้งเนาะยายเนาะ
แม่น
อยู่น้ำทุกข่อยแล้วเพิ่น
แม่นได้
บ่หาบ่ได้
อืม
ก็ดี
กิน
แม่นบ่หาก็บ่ได้กินบ่ได้ ก็ความฝันเอ้ยอุ้ยก็คืออันนั้นเด้อเด้อพี่น้องเด้ออยากได้เฮือนแล้วหาก็ได้ตั้งแต่สังกะสีน่ะพอแล้วเอ้ยอุ้ย
อยากได้เฮือนนั่นแหละ
มาก็ได้สาว
ซาวแผ่น
บ่ได้พอได้เนาะเช้าเนาะ
สมมติ
หาก็ได้แต่เช้าบล็อกก็ยังแม่นบ่
บ่ค่อย หาให้เหตุไปก่อน
กับว่อนผู้ใหญ่ใจดีนำอะไรพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ได้แหละเฮาก็
สิขึ้นทาง
บ่
ถ้าบ่ขึ้นเราสิไปตั้งกล้อง
เออเออไปโลดเอาขึ้นไปโลดค่ะตั้งกล้อง <coughs> ก็วันผู้ใหญ่ใจะดีซอยเรือ อ่าอย่างบ่ได้ก็ยกโคงมุงคา
แม่
เนาะ
แม่
ยกโคงมุงคาอืม
เห็ดไปทีละหน่อยเนาะ
โอ้ยน้องอุ้ยเพิ่นก็เป็นคนอยากได้แต่ได้เพื่อนพี่น้องซอยมาทางใดเพิ่นก็ซื้อรถบ่ได้ตรงเมียน
อืม ผ่านถูกผ่านเนี่ยก็บ่ตายมากก็หลายเนาะ
กินอยากก็หาไหมเพิ่นว่ากินก็ได้ก็กิน
ตัดรั้วตัดพื้นตัดไม้ตัดตอกเออบ่แม่นสิว่าถูกแล้วเออหนังงอมืองอตีนขออยู่ข้อกินแล้วก็
บ่แล วหากินแต่
ทาน ถ้าหยังก็ถ้าบุญบุญบุญวาสนาบ่มีเนาะเนาะ
บ่มีแล้วคำบ่หาไป
บ่ได้แบบนั้นน่ะบ่ได้
ดิ้นดิ้นอ้อมนะ
ขุดมัน ตัดละหัวขายแล้วเพิ่นก็ได้พอได้
ตัดพื้นตัดละหัวขาย
ต
ผู้ใดืจ้างหยังไป
มพี่น้องแล้วไป
อืม
เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
แม่
ได้แล้วพระเจ้าก็ได้หาเจ้ากินคำเหลือจากนั้น
ก็ หลายๆคนเนาะที่ผู้ใหญ่ใจดีอันส่งมาซอยเนาะก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆหั้นแหละถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีกับคนลำบากก็สิคือแบบว่าคือว่าแหละ
แอน
นี่ก็เพิ่นก็ซอยมาหลายคนก็หลายๆท่านทั้งเมืองไทยเมืองลาวแล้วก็ต่างประเทศเพิ่นส่งเงินมาให้ซุเราเป็นสะพานบุญกันเนาะทีมงานมาบอยก็ได้ บ่ได้ขาดได้เคิน
แม่
เฮาก็พร้อมแล้วก็ยินดีเนาะสิทำเป็นสะพานบุญต่อไปเนาะ
แม่ เป็นสะพานบุญ
เป็นตาม่วนนะพี่น้องผู้สุดๆอัดอยู่ผู้
เต็มห่มม่วงแค่ไหนที่ห่มม่วงห่มคามเนาะเอาเตียงออกไปไหน
อืมเฮาละมาเราบ่ได้ฮู้ว่าเขาบ่าวตายสิมาเขายายสิมา ว่ามาจอบนางสนีนางนัด เพิ่นนอนย่างอยู่มาจอบบางร้านเช้า มาว่ามานั่งบ่ได้เฮิงพี่น้องเพิ่นทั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 นเข้ามา <laughs> รถอัน รถไทย
ถามตายว่าฮอดนะตายฮอดแล้วอ่ะ
เออๆ
ฮอดเลยได้วะ
กูย่านเพิ่นเบรกบ่ทันเลยผู้ไปจอดอยู่ผู้รถไทยนั่นก็ได้
รถไถผมมีเบรก
มันเบรกบ่อยากอยู่อ่าก็ไปกูโอมอุ้มบักกัน
รถไถเบรกเบิด
ไอคิวเลยก็กูจนห้องนำ เออกูอุ้มบักห้ำอยู่ในในในเต็นท์นะ
เพราะว่าจอดตั้งแต่จะเผียมันไล่มา
บ่ทันเอ้ยเขาก็เบรกแต่พี่เลยมาบ่ทัน
อื ม
ห้องนำแล้วกูก็ได้ห้อย
ไปเรื่อยๆกับผมได้ออกทางหน้า
อืม บรรยากาศอบอุ่นวันนี้พี่น้องเอ้ยสิเป็นร่วมญาติกันเด้อพี่น้องเด้อแตกสดๆอืมพี่น้องเอ้ย
แม่สวดสวดเลย
อยู่บ้านป่าเด้อพี่น้องเด้ออุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้องบ้านป่านะอืม แล้วก็ออกพรรษาแล้วก็หวยนางสนีก็หวยพี่น้องเนาะ
ได้แต่ข่าวมาแล้วพี่น้อง ได้ข่าว
เอ้ากูว่ามึงจะมีข่าวดีบ่เห็นบ่เฮ้ย
ได้
พี่น้องอันไอเรื่องก็มาแล้วมีเด้อผู้ผู้ผู้เสือเขียวๆพี่น้องผู้ไอเรื่องผู้
เลย
แต่ผู้ได้แหละเว้าหยอกเพิ่นว่าโอ้ยสิไปเป็นเคยทางบ้านอันนั้นผู้ว่าโอ้ยว่าให้ได้เขาจะเอาหัวเจ้าว่าว่าเพิ่นว่าเขาหัวเขาเว้าหยอกเพิ่นเลยกะ
อืม พอหยอกว่าหัวไปเนาะพี่น้องเนาะอืม
เพิ่นก็หัวเลย
ไอเรื่องเราเป็นคนหมักม่วนไง มาว่ามันยัง
มากมวนเลยก็มากเว้า
อืม
แม
เลย
่เราบอกเป็นคือยังนี่
อืม อืม
เนาะ
แม่นอารมณ์ดีเฮ้ย
แม่
เขาก็สู้เฮาได้อยู่ดอกเนี่ยนะนะสู้เฮาก็ว่าพวดพวด
ที่แรกเราบ่ปากเข้าไปที่แรกเราบ่ปากเขาก็ยากเลยเนาะ
มาสู่เฮาเออย่านเฮ้ยมาสู่เฮาไปเหินลายเถื่อลายที่ห้วยมาว่าเป็ดเป็ดนำเฮ้ยบาทเนี่ย
ยาก แม่นเออ
อืม
ตอนไปที่แรกก็ยากนะ
อืม อืม อาสมมาพักควรเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าสบายดี
อืม